ดู Did you know ไหม
Did you know คุณ
Did you know อ่ะ
รู้หรือไม่ ทำไมไข่ไก่มีแค่สองสี ทำไมต้องถนัดซ้ายถนัด
ตื่นเช้ามาต้องออกกำลังกายช่วงนี้ลดน้ำหนักอยู่ค่ะ ออกกำลังกายดีที่สุดนอกเหนือจากการคุมอาหาร ดูน้ำหนักนิดหนึ่ง ลดไปกิโลนึงแล้วอะออกกำลังกายแค่สองวันเองอะ ล้อเล่นน่ะ เป็นเรื่องปกติค่ะท่านผู้ชมค่ะเวลาตื่นมาเช้าๆเนี่ยแล้วน้ำหนักของเราจะหายไปสักประมาณครึ่งกิโลหรือว่ากิโลหนึ่ง เป็นเพราะอะไรนั้นเดี๋ยวจะมีคำตอบแต่ว่าไม่ใช่เรื่องของน้ำหนักของคุณหายไปหรือว่าไขมันหายไปอย่างแน่นอน พักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ
Did you know?
หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบชั่งน้ำหนักบ่อยๆเชื่อค่ะว่าคุณอาจจะเคยสงสัยหรือแปลกใจว่าเวลาที่ชั่งน้ำหนักตัวในตอนเช้าดูเหมือนว่าน้ำหนักของเราจะน้อยกว่าช่วงสายบ่ายหรือว่าช่วงเย็นการที่น้ำหนักของเราแตกต่างกันในแต่ละช่วงของวันไม่ใช่เรื่องแปลกค่ะเพราะว่าในวันหนึ่งๆน้ำหนักของเราขึ้นลงอยู่ตลอดเวลา โดยการขึ้นและลงของน้ำหนักสามารถอธิบายได้ด้วยวิทยาศาสตร์ในช่วงเวลากลางวันเรามักจะทานหรือว่าดื่มอะไรอยู่ตลอดเวลาร่างกายของเราก็จะย่อยอาหารเหล่านั้นให้เป็นพลังงานเพื่อนำไปใช้ในกิจกรรมต่างๆแต่ว่าในตอนกลางคืนถึงแม้ในขณะที่เราหลับและไม่ได้ทานอะไรเลยเป็นเวลามากกว่าแปดชั่วโมงร่างกายของเราใช้โอกาสนี้ในการเผาผลาญอาหารที่เราทานในช่วงกลางวันอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ร่างกายของเราได้กลับเข้าสู่ความสมดุลนอกจากนี้ในขณะที่เรานอนอยู่ร่างกายของเรามีการสูญเสียน้ำโดยการหายใจออกค่ะ เพราะว่าการหายใจออกมีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งมีอะตอมของออกซิเจนอยู่ด้วยถ้าอยากเห็นชัดๆว่ามีน้ำออกมาในขณะที่เราหายใจออกจริงหรือเปล่าลองหายใจออกใส่กระจกดูสิคะสังเกตไหมคะเราจะเห็นถึงความชื้น นอกจากสูญเสียน้ำจากการหายใจออกแล้วเรายังสูญเสียน้ำในขณะหลับในรูปของเหงื่อด้วยค่ะซึ่งมันจะถูกขับออกมาทางผิวหนังสรุปก็คือในช่วงที่เราหลับร่างกายของเรามีการเผาผลาญอาหารที่เราทานเข้าไปในช่วงกลางวันบวกกับการมีการสูญเสียน้ำซึ่งทั้งสองอย่างนี้เองที่ทำให้น้ำหนักตัวของเราหายไปเมื่อเราตื่นนอนตอนเช้าปกติหลายคนมักจะชั่งน้ำหนักในตอนเช้าหลังเข้าห้องน้ำแล้วช่วงเวลานั้นเชื่อว่าเป็นเวลาที่คุณจะมีน้ำหนักเบาที่สุดของวันน้ำหนักที่หายไปในช่วงกลางคืนก็จะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมค่ะอย่างไรก็ดียังมีปัจจัยอื่นๆอีกที่ทำให้น้ำหนักของเราแปรเปลี่ยนไปได้หรือว่าระดับฮอร์โมนโดยเฉพาะในผู้หญิงและในช่วงมีรอบเดือนซึ่งน้ำหนักอาจจะเพิ่มขึ้นค่ะ <laughs> ยังอยู่เหรอคะ ถ้าคุณผู้ชมอยากจะรู้ว่าน้ำหนักของตัวเองเนี่ยมันเพิ่มขึ้นหรือว่ามันลดลง มีเคล็ดลับง่ายๆ ก็คือให้ใช้เครื่องชั่งน้ำหนักอันเดิมแล้วก็อันเดียว อย่าเปลี่ยนบ่อยๆนะคะ ที่สำคัญคือต้องชั่งเวลาเดิมทุกวัน เคยชั่งเช้าก็ชั่งเช้า เคยชั่งกลางวันก็กลางวัน เย็นก็เย็น เพราะว่าช่วงเวลาที่มันเปลี่ยนไปมันจะมีปัจจัยเข้ามาหลายอย่าง ซึ่งทำให้น้ำหนักของเราเพิ่มขึ้นหรือลดลง นี่คือ Did you know คุณรู้หรือไม่ในวันนี้นะคะ ติดตามรายการของเราได้ย้อนหลังที่ YouTube ส่วน Facebook แล้วก็จดหมายอีเมลก็ยังเขียนมาคุยได้เหมือนเดิม วันนี้สวัสดีค่ะ
Did you know คุณรู้หรือไม่?